ท่านสุดท้ายฮะท่านวรชัยเหมะครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมวรชัยเหมะ เพื่อไทยสมุทรปราการในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยครับ การเคลื่อนย้ายบุคคลธรรมดา เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ ความตกลงอันนี้ เพราะว่า วันนี้เราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจนั้น ขาดแรงงานไม่ได้ครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าภายในประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ย ประเทศไทยแข็งแรงเกือบที่สุดครับท่านประธาน เราจะเห็นว่าประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่ฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง เรามีฐานเศรษฐกิจระดับล่างครับ วันนี้รัฐบาลได้ยกระดับรายได้ ของเกษตรกรชาวนา ด้วยการจำนำข้าว รัฐบาลไทยยกค่าแรง <coughs> กรรมกรผู้ยากจนครับ จากสองร้อยหกบาทเป็นสามร้อยบาทครับ เพราะฉะนั้นการปูพื้นฐาน ของประเทศในการยกระดับ คนยากจนนั้นวันนี้ประเทศไทยทำสำเร็จ ภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ มีการขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ครับ เราจะเห็นว่าประเทศอื่น มีการย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในประเทศไทย แต่วันนี้ประเทศไทยถึงเกิดวิกฤตน้ำท่วมก็ตามครับ โรงงาน ตั้งเพิ่มครับ การลงทุนเหนือกว่าประเทศอื่นในประเทศอาเซียนในวันนี้ นี่คือความพร้อมของประเทศไทย ที่จะเป็นประชาคมอาเซียน ภายในปีสองแปดครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น ปีห้าแปดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยเหนือกว่าประเทศอื่น นี่คือวิสัยทัศน์ การบริหารงานของท่านนายกยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีของเรา ท่านประธานครับ โดยเฉพาะ วันนี้ภายในอาเซียนด้วยกันครับ ในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง เราจะเห็นว่า ค่าที่พักค่าโรงแรมแพงหมดครับ ประเทศไทยถูกกว่าหลายเท่าตัวครับท่านประธาน พื้นที่ประเทศไทย มีความสวยงามกว่า ทรัพยากรของประเทศดีกว่าครับ การลงทุน นักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทย การท่องเที่ยว วันนี้การท่องเที่ยวในประเทศไทยเหนือกว่าประเทศอื่นหมดครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มอาเซียน เราจะเห็นว่า ผู้ใช้แรงงาน ได้ไหลเข้ามาประเทศไทยมากที่สุดในวันนี้ เพราะว่า แรงงานขั้นต่ำสามร้อยบาทครับเป็นการยกระดับรายได้ของคนจนครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่า แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศเรานั้น มาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ เราต้องยอมรับครับท่านประธานว่า วันนี้ภาคการผลิตของประเทศไทย ถ้าขาดแรงงาน ต่างด้าว เราไม่สามารถดำเนินการไปได้ครับ เพราะวันนี้อาชีพของคนไทย มีการเพิ่มรายได้ ให้พี่น้องในชนบท พี่น้องเกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน มีรายได้มีอาชีพ มีกองทุนสตรีครับ วันนี้สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้พี่น้องในต่างจังหวัดในชนบท แรงงานของไทยไม่พอใช้ครับท่านประธานเราต้องยอมรับ เพราะวันนี้รัฐบาลนี้สร้างงานให้คนไทยทุกอาชีพ คนระดับล่างจนถึงนักธุรกิจผู้ประกอบการครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นทั่วกันทุกอาชีพ ไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้นักธุรกิจพ่อค้า อย่างเดียวครับ แต่เราเพิ่มรายได้ให้คนจน ให้ชาวนา ให้เกษตรกรเท่าเทียมกันทุกคน เราต้องยอมรับครับว่าคนรวยรวยขึ้นไม่เป็นไร แต่คนจนครับท่านประธานต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยครับนี่คือสัจธรรมการบริหารประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีนั้น เราจะเห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตย ในเมื่อประเทศเป็นประชาธิปไตย ต่างชาติยอมรับครับ วันนี้เราจะเห็นว่าผู้นำทั่วโลกมาเยือนประเทศไทย แม้แต่ประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาเลือกตั้งเสร็จมาเที่ยวประเทศไทยมาเยี่ยมประเทศไทยเป็นประเทศแรกครับท่านประธานนี่คือความเชื่อมั่นของประเทศไทยเหนือที่สุดในกลุ่มอาเซียนครับท่านประธาน นี่คือความสามารถของนายกรัฐมนตรีครับ การเจรจาความ ของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีตัวแทนมีการเจรจาครับ มีการพบกับเพื่อนบ้าน มีตัวแทนครับนี่คือหลักในการเจรจา มีตัวแทนในการเจรจาความเมืองอยู่แล้วครับท่านประธาน เพราะฉะนั้น ถึงภาษาอังกฤษจำเป็นครับแต่ว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเรานั้นพูดภาษาอังกฤษได้ทั่วไปครับ แต่การเจรจาเรื่องบ้านเมืองนั้น ต้องมีตัวแทนอยู่แล้วครับท่านประธานมีล่ามในการทำหน้าที่ เราจะเห็นว่า เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีนี่ผมยกตัวอย่างครับ มีนายกรัฐมนตรีของประเทศ บางท่านครับพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย ไปไหนนั่งวาดรูปก็มีฮะท่านประธาน นี่คือข้อเท็จจริงครับเราต้องยอมรับความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถึงภาษาอังกฤษ ที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องรองครับ ความเชื่อมั่นของประเทศเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สร้างความเชื่อมั่นให้ประเทศไทย นำประเทศไปสู่การพัฒนาได้ต้องมีความเชื่อมั่น ประเทศมีความเชื่อมั่นได้ต้องเป็นประชาธิปไตยอยู่ในหลักในเกณฑ์ครับท่านประธาน เราจะเห็นว่า นายกรัฐมนตรีบางท่าน ถึงเก่งภาษาอังกฤษ แต่บริหารประเทศไม่เป็น ไม่มีประโยชน์เลยครับท่านประธานครับ เขาบริหารประเทศไม่ได้บริหารด้วยภาษาครับ
ท่าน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 วรชัยฮะ ท่านวรชัยฮะอย่าไป คุณหมอสุกิจเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสุกิจอโถปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ประท้วง ผู้อภิปรายข้อ สี่สิบสาม ครับเลอะเทอะ ไม่รู้ออกไปไหนไม่ตรงประเด็น นี่เขาพูดถึงเรื่องข้อตกลงกันแล้วไปพูด ชมนายกอยู่นั่นแหละครับ ชมนายกคนเดียวผมไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวก็รู้วันที่ ยี่สิบห้า ว่าจะไปรอดหรือเปล่า แล้วขอให้มาตอบเองก็แล้วกันนะครับ แต่ว่านี่ไปเที่ยวแขวะคนอื่นเขา ผมว่ามันไม่เข้าท่านะครับ ท่านประธานช่วยปรามช่วยห้ามหรือว่าให้หยุดอภิปรายเถอะครับพอเถอะครับ
ครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ไร้สาระ
ที่จริงบรรยากาศกำลังดีฮะท่านวรชัยได้ความกรุณาเถอะครับนะครับระมัดระวังคำพูดสักนิด นะครับ ผมว่าพอมั้งฮะ เราดำเนินการต่อดีกว่านะครับ
ท่านประธานครับผมยังไม่หมดเวลาเลยนะครับ
ผมวินิจฉัยไปแล้วฮะน่าจะพอแล้ว เชิญครับ
ท่านประธานครับเวลาผมเหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
ครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วง
ท่านประธานที่เคารพ ผมณรงค์ ดูดิงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอประท้วงข้อ ข้อที่สี่สิบสามเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าผู้ที่ประท้วงเป็นการพูดจาที่เสียดสีกันแน่กันแหนนะครับโดยกล่าวว่ามีนายกบางท่าน นั่งวาดรูปอยู่และก็ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ภาษาอีกต่างหากนะครับการพูดอย่างนี้อยากจะให้ผู้อภิปรายพูดให้ชัดเลยว่าเป็นใครนายกประเทศไทยมีกี่คนทั้งหมดเป็นใครนะครับ ถ้าไม่พูดอย่างนี้เป็นการกันแน่กันแน่ขอให้ถอนเดี๋ยวนี้ครับท่านท่านครับ
ครับเมื่อกี้ผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ตักเตือนไปแล้ว ผมว่าต่อเลยดีกว่าครับ ท่านประสิทธิ์ผมว่าพอมั้งฮะ ต่อเลยดีกว่าครับเหลือเวลาอีกสักนาทีเชิญนะท่านวรชัยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมนั้นพูดจากข้อเท็จจริงครับเพราะท่านนายกรัฐมนตรีนั้นมีความสำคัญ เพราะว่าถือว่าวันนี้ เราจะเป็นประชาคมอาเซียน ผู้นำของเรา จะต้อง
ท่านประเสริฐมีอะไรฮะเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ กับผมนายประเสริฐพงษ์สุวรรณศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานนะเวลาท่านประธานได้กล่าวตักเตือนผู้อภิปรายแล้วเนี่ยก็ควรให้ผู้อภิปรายเข้าตามกรอบ อันนี้ยังบอกว่ากล่าวตามข้อเท็จจริง แล้วข้อเท็จจริงที่นายกรัฐมนตรีพูดคอนกลี่นี่เป็นยังไงครับ มันก็ไปกันใหญ่มันเถียงกันไม่จบฮะเรื่องนี้
ครับฮะขอบคุณฮะขอบคุณครับครับขอบคุณครับท่านวรชัยครับ
ครับ
ครับ
เข้าประเด็นดีกว่าฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ เรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ การเตรียมความพร้อม เป็นประชาคมอาเซียนนั้น เราจะต้องเตรียมทุกเรื่องครับ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายบุคคลธรรมดาเพื่อที่จะทำงานแต่ละประเทศ วันนี้ประเทศไทยมีความพร้อมที่สุด โดยเฉพาะรัฐบาลต้องดูแลเรื่องนี้ให้เต็มที่ครับ เราจะเห็นว่าแรงงานต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศวันนี้เยอะครับ แต่ว่าแรงงานต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าฝ่ายแรงงาน หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด เพราะสองด้านครับด้านหนึ่งคือปัญหาของผู้ใช้แรงงานด้านหนึ่งที่มีเจ้าหน้าที่หาผลประโยชน์ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าข้อตกลงอันนี้สมบูรณ์เสร็จครับเรื่องอย่างนี้ต้องไม่เกิดขึ้นครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเห็นด้วยครับขอบคุณครับ